คุณผู้ชมคะในช่วงนี้จะจะขอพาคุณผู้ชมบินลัดฟ้าตามติ๊กกัญญารัตน์ไปที่มัลดีฟกับรายการ Say Hi และเนื่องจากการเดินทางมามัลดีฟครั้งนี้เป็นครั้งแรกของติ๊กกัญญารัตน์ติ๊กนั้นจึงดูตื่นเต้นกับวิวทิวทัศน์ของทะเล
ใครเอ่ย เย้ เย้
แอะ
โหมันมาก ทำได้ไหมคะ
แอะแอะ ไม่ได้สนอกสนใจวิวทะลงทะเล แต่ใช้เวลา สนุกสนานอยู่คนเดียว แอะ ติ๊กคะ ถ้าไม่แคร์ทะเลและไม่แคร์วิวขนาดนี้ เจ๊ว่า ไม่ต้องเหนื่อยมาถึงมัลดีฟก็ได้นะคะติ๊ก คุณผู้ชมคะ หลังจากที่ติ๊กนั้น สนุกสนานจนสาสมใจ ก็ถึงเวลาทำงานสาที ว่าแล้วติ๊กก็เริ่มปฏิบัติการโดยการพาคุณผู้ชมร่วมทำกิจกรรมต่างๆบนเกาะมัลดีฟ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นน้ำทะเล แอะการเข้าสปาริมหาด และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย โอ้ยตายตาย ไม่มีการทำกิจกรรมใดๆนอกจากเดิน เดิน เดิน และเดิน แอะ ติ๊กคะ ช่างเป็นการท่องเที่ยว ที่หลากหลายไปด้วยกิจกรรม มากเลยค่ะติ๊ก
เดินเรื่อยเปื่อย ไม่มีจุดหมาย
คุณผู้ชมคะหลังจากที่ติ๊กนั้น แอะ เดินซะจนน่องปูด ติ๊กก็ต้องหยุดชะงักกับเหตุการณ์ตรงหน้า เพราะกำลังมีพิธีแต่งงานของชาวมัลดีฟและงานนี้ทำให้ติ๊กรู้สึกว่า
อยากมาอยากเห็นเขาแต่งแล้วก็อยากแต่งแล้วก็อยากแต่ง
โธ่แม่คุณเห็นชาวบ้านเขาแต่งงานก็อยากจะแต่งกับเขาบ้าง นี่คงจะเหงาละสิท่า
เห็นเขาแต่งแล้วก็อยากแต่งอยากกินขนมคนอยากกินขนมคน
โอ้ยตายตายนึกว่าอยากแต่งงานเพราะความเหงา ที่แท้ อยากแต่งเพราะจะได้กินขนมในงานแต่งเนี่ยนะ แอะ ติ๊กคะ หิวมาจากไหนล่ะคะเนี่ย คุณผู้ชมคะการทำงานในต่างประเทศนั้น เรื่องของเวลาสำคัญมาก เพราะยิ่งอยู่นานก็ยิ่งทำให้งบประมาณบานปลาย ติ๊กนั้นสายจึงได้ท่องจำสคริปต์พิธีกรมาอย่างขึ้นใจ และพร้อมแล้วกับการถ่ายทำที่ไหลลื่น
ตั้งติดอยู่กับสวนสาธารณรัฐนั่นเอง ซึ่งตั้งใกล้กับ อาย ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับสวนสาธารณรัฐ
แอะ
ตั้งอยู่บริเวณใกล้เคียงกับศาลสวนสาธารณะตั้งติดอยู่กับกับเห็นไหมติดเลยเห็น จะสังเกตได้ว่าโอ้ยพยายาม วันที่สองนะคะบน
เออเออ
คลื่นแรงๆแบบนี้นะคะแต่ คลื่นของที่นี่ไม่ใช่
โอ้โอ้
ที่ว่านี่ สวัสดีเอาเข้ามา
ตายตาย ผิดตาลอด เอ๊ะติ๊กคะ อันนี้ท่องสคริปต์มาขึ้นใจแล้ว ใช่ไหมคะ ติ๊ก
ผิดไปแล้วผิดไปแล้วแต่ก็ยังยืนยัน ว่าฉันไม่ได้ ตั้งใจ
ติดเลยเห็นไหม